กฎเหล็กขอให้รักตัวเอง ท่องเอาไว้ชีวิตจะได้มีความสุขค่ะ ในตอนนี้นะคะ ชีวิตของเรามีแต่เรื่องน่าปวดหัวมีแต่เรื่องแปลกๆ ถูกไหมคะ ในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องรับมือกับคนรอบข้างแล้วเรายังต้องรับมือกับตัวเองอีก แต่เราจะหยุดเข้มแข็งไม่ได้หรอกนะคะ ทุกคน วันนี้เรามาดูวิธีการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่กันดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลย หยุดพูดถึงอดีตที่ผิดพลาดค่ะ ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะว่า อดีตไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่เราเนี่ยแหละค่ะ ที่เอาอดีตมาทำร้ายตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วการที่พูดถึงอดีตที่เคยผ่านมาแล้วเนี่ยไม่จำเป็นเลย แต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องพูดถึงอดีตจริงๆ ก็ขอให้เป็นการพูดถึงอดีตที่เราจะสามารถนำมาสร้างโอกาสในปัจจุบันได้ และจะไม่เกิดซ้ำรอยเดิมในอดีตค่ะ ต่อมานะคะ อย่าเอาความสุขไปฝากไว้กับใครพลอยจะบอกตัวเองและคนรอบข้างเสมอเลยค่ะว่า รักคนอื่นได้ แต่ก็อย่าลืมที่จะรักตัวเองเหมือนกัน จริงๆ แล้วความสุขเนี่ยควรเกิดขึ้นจากความรู้สึกของเรานะคะ ถ้าหากว่าเราเอาความสุขของเราเนี่ยไปฝากไว้กับคนอื่น ถ้าวันหนึ่งเขาหายไป เขาก็จะเอาสิ่งนั้นไปด้วยค่ะ และสุดท้ายให้เวลาทำหน้าที่ของมันค่ะ ทุกคนมนุษย์บนโลกนี้นะคะ สามารถที่จะเจ็บปวดได้ร้องไห้ได้ และก็อ่อนแอได้เหมือนกันค่ะ นั่นก็แปลว่าทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องเข้มแข็งเสมอไปนะคะ เจ็บก็คือเจ็บ เศร้าก็คือเศร้า และไม่ต้องรีบร้อนที่จะก้าวผ่านมันไปหรอกนะคะ ให้เวลาเนี่ยทำหน้าที่ของมันแล้วทุกคนอ่ะจะก้าวผ่านช่วงเวลานั้นๆ มาได้อย่างมั่นคงจริง ๆ ค่ะ เป็นไงบ้างคะวิธีการ restart ความสุขให้ตัวเองเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนเนี่ยลองนำมาปรับใช้กับชีวิตของทุกคนนะคะ แน่นอนค่ะว่าคุณเนี่ยจะสามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด และอย่าลืมให้กำลังใจตัวเองเยอะๆนะคะ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเอเชียตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือต้องการจะดูรีวิวศัลยกรรมอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่เพจ Facebook โรงพยาบาลเอเชียค่ะ